สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto Currency กันนะครับผมในประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2565 นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับผมที่เป็นวันแดงๆนะ จะว่าแดงก็อย่างที่ผมคาดไว้ก็น่าจะได้อยู่นะครับผมโอเคตอนช่วงนี้นะครับผมสำหรับ Bitcoin เองเนี่ยถ้าดูกราฟในระดับของ Time Frame 1 ก็จะเห็นเลยนะครับผมว่ามันขึ้นไปเสร็จปุ๊บชนเส้นแล้วลงมาคุ้นๆไหมคุ้นๆไหมคุ้นๆไหม ถ้าคุ้นๆนะครับผมก็ ลองดูช่วงนี้กันลองดูช่วงที่มันพุ่งขึ้นแล้วก็ร่วงลงทันทีนะครับผมก็หลายๆช่วงนะครับผมก็จะเป็นแบบเนี้ยซะบ่อยมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะดูช่วงนี้นะครับผมนี่เห็นป่ะขึ้นไปเสร็จปุ๊บลงมาอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมมันก็ขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ต้องชนลงมาข้างล่างถูกไหมซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดมองไปแล้วนะผมว่าตรงเนี้ยคือเส้นขวางหัวเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วนะผมมันก็ต้องลงมาทำฐานอยู่ดีเพราะว่า RSI นะผมใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันมีความสูงแล้วก็ชันสูงมากๆเลยนะผมอย่างเช่นช่วงนี้ใช่ป่ะ พอมันมีขึ้นไปปุ๊บเรียบร้อยชนไหมชนเพราะว่า RSI เนี่ยมันสูงขึ้นมากเลยนะครับผมนี่เห็นป่ะแล้วเกิด overbuy นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายนะผมนี่เห็นป่ะพอมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ชนเส้นร่วงลงมามีการตัดเส้นตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมในบริเวณแถวๆนี้แล้วก็ร่วงลงมาแน่นอนนะผมว่าการร่วงของมันเนี่ยนะผมก็จะต้องลงมาแถวประมาณสัก289อะไรอย่างนี้นะผมก็คือเส้นสามเหลี่ยมที่ผมเคยตีไว้นั่นเองนะผมเพราะว่ามันยังไม่ได้กลับลงมาเทสนั่นเองซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นแบบแบบไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะผมมันก็จะขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็ลงมาลงแถวนี้ปุ๊บแล้วค่อยเด้งขึ้นอะไรประมาณนี้นะผมถ้าเกิดว่ามันเกิดการ กลับตัวนั่นเองนะผมแต่ตอนนี้นะผมก็มีหลายๆคนนะบอกว่าเนี่ยมันยังไม่ใช่การกลับตัวนะอะไรอย่างนี้ก็มันก็น่าดูด้วย2แง่นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดดูตาม Elliott Wave แล้วเนี่ยตรงนี้นะผมในชุดเนี้ยมันคือ C มันคือขาสุดท้ายของ C นั่นเองนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่า C เนี่ยจะจบตรงไหนแล้ว C เนี่ยอาจจะมีแบบ wave ย่อยนะครับผมลงมาแบบ Impulse ก็ได้อะไรอย่างนี้นะผมก็ตาม step ของเขาที่เขานับ wave กันไว้นะผมแต่ว่าผมมองเรื่องของแนวรับแนวต้านถ้าส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งแนวต้านตอนนี้นะผมมันมาชนแล้วใช่ป่ะตอนนี้คือมันจะต้องไหลลงมานะครับผมไหลลงมาช่วงประมาณแถวๆนี้ก่อนให้ได้นะผมก็คือเดี๋ยวจะกลับมายืนแถวๆบริเวณ286นะครับผมถ้าเกิดว่า286เนี่ยรับอยู่อีกประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์อะไรเงี้ยนะผมน่าจะพุ่งขึ้นต่อได้นะครับผมนะก็รอดูกันต่อไปนะผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นการกลับตัวหรือเปล่านะก็รอดูสัญญาณกันไปนะครับผมแต่คนที่รับแถวๆนี้ไว้แล้วนะผมแล้วก็ไปขายแถวนี้ได้ก็กำไรถือว่าสุดยอดนะครับผมโอเคกลับมาดูของ Dominance นะครับผม Dominance เอาละมาอย่างที่ผมคาดการไว้นั่นเองนะผมก็คือว่ามัน มันขึ้นมาชนบนนี้นะครับผมก็คือเส้นสีส้มตรงนี้เนาะ เส้น trend line ตรงนี้นั่นเอง ก็วันนี้น่าจะเป็นการแบบพุ่งขึ้นมาเล็กน้อยนะผมแล้วค่อยร่วงลงไป ถ้าเกิดว่าร่วงลงไปตรงนี้นะผมก็เป็นสัญญาณดีสำหรับ ตลาดคริปโตนั่นเองนะผมก็อย่างที่ผมบอกไว้ โอเค เรามาดูทางฝั่งของเอาคอยกันดีกว่านะครับผมซึ่งเอาคอยเนี่ยก็อย่างที่ตีเส้นไว้นะผมนี่ไงเห็นว่ามันลงมาน่ะก็เป็น channel ธรรมดาปกตินะครับผมก็ยังไม่มีอะไรมากเนาะ โอเค เรามาดู DXY กันนะครับผมก็เกิดการ rebound ขึ้นเกิดขึ้นนั่นเองนะตรงนี้ ลงไปเสร็จปุ๊บมาชนเส้น EMA 50 นะครับผมเส้น EMA 50 ตรงนี้รับอยู่ DXY ก็เลยพุ่งขึ้น การพุ่งขึ้นนะผมแสดงว่าเงินเนี่ยจะถูกกลับไปเป็นเงิน fiat สักพักหนึ่งนะครับผมซึ่งพอมันกลับมาเป็นเงิน fiat ใช่ไหมเสร็จแล้วพอถ้ามันชนแนวต้านตรงนี้นะผมก็ประมาณ 102อะนะแล้วมันก็ร่วงลงต่อนั่นเองนะผมคือซึ่ง index เนี่ยมันดูได้ระดับ time frame วันที่เป็นแบบ เร็วที่สุดณตอนนี้เลยนะครับผมแต่ผมก็ยังมองว่านะครับผมเดี๋ยวมันจะขึ้นก่อนนิดหน่อยนะครับผม 2-3 วันนี้แล้วก็ร่วงลงต่อนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นการ rebound ของ DXY นั่นเองนะครับผมการประกาศพวก QT พวกอะไรพวกนี้นะผมมองว่านะการประกาศ QT เนี่ยมันคือประกาศตัวเลขที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมพอข่าวออกปุ๊บใช่ป่ะไม่ว่าจะข่าวดีหรือข่าวร้าย มันก็จะเทเสมอนะครับผมจำไว้เลยนะครับผมว่าพอมีข่าวปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องจ้องความผันผวนนะครับผมว่าถ้าเกิดเราจะเล่นเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยเราจะต้องดูความผันผวนเป็นหลักนั่นเอง ซึ่งข่าวพวกนี้มันแค่เกิดสร้างความผันผวนนะผมแต่ว่าไม่ได้สร้างทิศทางของตลาดเลยนะครับผมซึ่งทิศทางของตลาดเนี่ยมันเป็นไปของโลกอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวเลขพวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วตามสถิติ เขาแค่ออกมาบอกว่าตอนนี้ดัชนีโดยรวมเท่าไหร่ แค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับผมชีวิตนี้ไม่ได้อยู่กับค่า QT ไม่ได้อยู่กับเฟดอะไรอย่างนี้นะผมมันอยู่กับเศรษฐกิจโลกจำไว้โอเค แล้วเรามาดูทองกันนะผมทองนี่ก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะผมก็เป็นการ sideway ที่อยู่ในกรอบที่ผมตั้งเอาไว้นะนั่นเองก็อาจจะมีแบบลงมาบ้างอะไรอย่างนี้นะผมก็ตามเส้นสีเขียวนะครับผมคือเส้นสีเขียวเนี่ยเป็นเส้นแนวรับนะครับผมของทองนะก็เดี๋ยวจะมีข่าวนะครับผมมีข่าวช่วงหลายๆสัปดาห์มานี้นะผมก็จะมีทั้งมีเฟดมีอะไรเนี่ยมีเฟดใช่ป่ะมี nonfarm low payroll unemployment rate blah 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 <laughs> ไอ้นี่ของพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจล้วนๆเลยนะครับผมเพราะว่าทองเนี่ยมันจะผันผวนตามเศรษฐกิจโลกเลยนะครับผมตามค่าเงิน fiat นั่นเองโอเคเรามาดูในตัวที่เราน่าสนใจนะครับผมณเวลานี้ก็คือ Solana นะครับผมโอเค Solana นี่ก็มีการเทลงมาสวยๆนะครับผมสวยๆลงมาเก็บรับของแล้วนั่นเองนะผมใครที่เปิดบอทหรืออะไรพวกนี้นะผมก็อ้าวของเนี่ยได้รับเรียบร้อยนะผมของผมเนี่ยผมเองเนี่ยก็เปิดบอทตัวนี้ไว้อยู่นะครับผมโอเคสิ่งที่ลงมาเนี่ยก็คือลงมาแถวๆประมาณ39เรียบร้อยนะครับผมเอ๊ะมันจะลงมา33เลยหรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันคลานเส้นอยู่เงี้ยต่อไปนะครับผม33เนี่ยมาแน่นอน <laughs> โอเค AVAX นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะผมที่น่าสนใจอยู่นะครับผมแต่ว่าการเทของเมื่อวานเนี่ยมันยังไม่ได้เทเยอะมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแบบตอนนี้เลยนะผมคร่าวๆเนี่ยมันเกิด divergence นั่นเองนะครับผมคือในระดับ time frame day เนี่ยเกิดการ divergence ปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเฮ้ยใช้ได้อยู่นะครับผมตรงนี้ขึ้นแต่ตรงนี้ลงใช่ไหมตรงนี้ลงสะท้อนได้ว่าตอนนี้นะผมมันมีคนเก็บของใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยการไหลของราคาตรงนี้นะผมอาจจะสิ้นสุดอยู่ที่ประมาณแถวๆประมาณ 19-18 นะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็รอเด้งกันต่อไปโอเคโรสนะผมก็ติดแนวต้านเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ตรงนี้ <laughs> โอ้โหอย่างแซดเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่ามันยังอยู่ในกรอบที่เป็นสามเหลี่ยมที่เป็นแบบ falling wedge อยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะเป็น pattern ขาขึ้นนั่นเองนะครับผมก็รอดูกันต่อไปแล้วผมว่ามันจะปั๊บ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 แล้วก็ล่วงลงต่อหรือเปล่านะผมอันนี้คือเป็นลักษณะของ wave 4ซึ่ง wave 4เนี่ยถ้าเกิดว่ามันพุ่งลงมาข้างล่างเนี่ยมันอาจจะแบบกลับตัวตรงนี้ก็ได้เนาะ รอดูกันต่อไปนะผมว่าไอ wave ย่อยของเขานะผมอย่างตรงเนี้ยมันจะเป็น A B C หรือว่าเป็น1 2 3 กันแน่นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น1 2 3 ใช่ไหม B น่าจะ ลงนี้ใช่ไหม B 2 3อันนี้4ใช่ป่ะ5 5อาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะผมหรือจบ ยาวๆตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมมองแล้วนะครับผมมันลงมาเยอะแล้วนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ย5เนี่ยอาจจะเป็นแบบ double bottom ก็ได้ นะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวของ Rose นั่นเองนะครับโอเค SAND ก็ยังอยู่ใน sideway กรอบอยู่เหมือนเดิมแล้วผมยังไม่หลุดไปไหนเนาะก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมที่จะมานั่งวิตกกังวลนะผมก็ยังอยู่ในช่วง 1.18 อะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนกาล่านะครับผมก็มีลุ้นๆมาบ้างนะครับผม Time Frame Day เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหมมันขึ้นมาปื๊ดจะมีการ test แล้วนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย การดึงขึ้นนะผมเขาดึงไม่สุดเจอบิตคอยน์ถล่มปุ๊บกลับเข้ามาลงในเส้นนะผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ 68 0.068 นะครับผมก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งนะครับผมที่มันจะต้องเอาให้อยู่นั่นเองนะครับผมใน time frame day เนาะดู time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับผม มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเค แสดงว่ามันหลุดนะครับผมมันหลุดตรงนี้ถูกป่ะ ซึ่งการหลุดตรงนี้นะผมแล้วก็เกิด false signal ด้วยนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดว่า RSI สูงเกินไปนะผมประกอบกับว่าไอ้เจ้าตัว long เนี่ยมันเกิดสัญญาณใช่ป่ะแสดงว่ามันเป็น false signal นั่นเองนะครับผมเนี่ยสำหรับเจ้าตัว 10 25 50 อะไรอย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็ รอกองสัญญาณดูนะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยแนวรับเนี่ยผมก็อย่างที่ผมพูดไว้นะครับผมก็ประมาณแถวๆนี้แหละ ลงมาปุ๊บชนเส้นลงมาประมาณนี้นะครับผมสำหรับกาล่า ใช่ NEAR จะเกิดอะไรขึ้นไหมวันนี้นะผมก็เหมือนเดิมนะครับผม NEAR ก็ยังมีการ rebound ขึ้นมาตรงนี้ชนเส้นพอดี 6.3 ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยการลงมานะผมถ้าเกิดว่า 4.7 เนี่ยรับอยู่นะผมก็โอกาสที่จะ รับได้ไม้หนึ่งใหญ่ๆตรงนี้ก็มีสูงนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่านะเดี๋ยวมันจะต้องลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมก็ประมาณสักเท่าไหร่เอ่ย 3.5 ใช่ไหม 3.5 โอ้โห เอานี้ไปเลยนะครับผมเอาเส้นนี้ไปเลย เอาเส้นนี้ 3.5 ใช่ป่ะ 3.5 โอเคเรียบร้อยโอเคเราก็เจอกับเส้น 3.5 อีกหนึ่งรอบนะครับผมดูซิว่า NEAR เนี่ยมันจะมาถึงหรือเปล่านะครับผม โอเคหลังจาก shiba นะครับผมเขาบอกว่าอะไรนะหายตัวไปเหมือนซาโตชินะก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะครับผมนี่ก็เห็นว่าก็มีการแบบเด้งตาม TA อย่างที่เป็นปกติไว้เลยนะครับผมก็เนี่ยเห็นป่ะถ้าเกิดว่าเราดู อันนี้นะครับผมเป็นการ sideway ใช่ป่ะตอนนี้ก็ยังเป็น sideway อยู่ในกรอบนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรทิศทางที่เป็นชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะผมตามเศรษฐกิจของเจ้าตัวคริปโตนั่นเองนะผมก็ตอนนี้ก็คือขึ้นลงตามบิตคอยน์อะเนาะเราก็ดูบิตคอยน์อย่างเดียวเลยนะครับผมโอเคต่อมาเราคิดว่าน่าจะดูเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็คืออะตอมนั่นเองนะครับผมซึ่งอะตอมเนี่ยก็มีพี่คนหนึ่งนะครับผมที่เขา เก็บอะตอมแบบ มโหฬารเลยนะครับผมจำนวนประมาณ 40% ของพอร์ตเลยทีเดียว <laughs> แล้วเขาบอกว่าเอ้ยผมถามว่าทำไมเก็บอะตอมเยอะนะครับผมก็เขาบอกว่ามีนู่นนี่นั่นเยอะเต็มไปหมดเลยนะผมโอเคโอเคนะเอาเป็นว่าตอนที่เขาเก็บอ่ะเขาเก็บประมาณแถวๆประมาณ20นะ <laughs> เขาบอกดูที่ผมเก็บสิผมก็หัวเราะ <laughs> ประมาณนั้นก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะผม trend line ตอนนี้มันยังเป็นหัวกดอยู่นะผมแต่ การ sideway ของมันนะผมก็ยังเป็น sideway แบบเขาเรียกว่า falling wedge นะครับผม falling wedge ก็คือเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยตรงนี้ลงมานะผมแล้วมันมีการ test เส้นลงมา 2-3 รอบนะครับผมซึ่ง volume ช่วงนี้นะก็เริ่มที่จะเยอะกว่าช่วงตรงกลางค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะมีการรับอยู่ก็ได้นะผมเพราะว่า RSI เองเนี่ยมันก็เริ่มที่จะ มีการพักตัวเกิดขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นการออกข้างอย่างนี้นะผมแล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะครับผมเพราะว่ามันลงมาเนี่ยตั้งแต่30เลยนะเว้ยลงมาถึง10เลยเนี่ยตอนนี้คือ9ดอลแล้วอ่ะมันจะลงไปถึงประมาณช่วง4ดอล3ดอลเนี่ยอันนี้คงไม่น่าจะใช่แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองกันไปแล้วเนี่ยตามสัปดาห์นะครับผมก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเอาจริงๆเนี่ย1มันมาแล้วใช่ป่ะ2อันเนี้ย3อันเนี้ยน่าจะเป็น4 wave 4น่าจะใกล้จบแล้วนะครับผมมาจบตรงนี้ใช่ป่ะถ้าจบตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย5ก็จะมานะครับผมก็ประมาณ70ดอล60ดอลอะไรอย่างงี้นะครับผมลองดูนะครับผมสำหรับเจ้าอะตอมนะรอบนี้ก็คือน่าจะมีการทำรอบเกิดขึ้นนะผมแล้ว RSI เองเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยการ rebound หรือว่าการขึ้นนะครับผมกลับตัวเป็นขาขึ้นใน wave 5เนี่ยโอกาสเนี่ยมีสูงมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าตัวอะตอมเนาะโอเควันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะฝากเป็นตัวเงินนะครับผมก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะผมผ่านกาวคริปโต /join นั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมแล้วก็เจอกันใน Discord นะครับผมจอยกันใน Discord แล้วในอนาคตเนี่ยผมอาจจะเปิดเพจ Facebook แล้วก็ได้นะครับผมเนี่ยช่วงนี้คือกำลังที่จะรอดูนะครับผมว่าเพจ Facebook เนี่ยอยากจะให้เปิดกันหรือเปล่านะครับผมโอเคไหมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมขอให้ได้กำไรทุกคนนะครับผมจุ๊บๆ